บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากจิตอาสา โครงการชุมชนดีมีรอยยิ้มปีสอง โครงการชุมชนดีมีรอยยิ้มปีสอง ได้เดินทางลงพื้นที่ภาคเหนือ เพื่อเติมรอยยิ้ม แบ่งปันความสุข ที่มูลนิธิ Miracle of Life ดอยเสมิง และโรงเรียนบ้านสีงาม จังหวัดเชียงใหม่
ในบางเรื่องนะครับในบางอย่างเนี่ยเรื่องของการเรียนการสอนเนี่ยมันครูเราไม่ได้เก่งกันทั้งหมด ยกตัวอย่างอย่างการกีฬาก็ดี ดนตรีก็ดีการภาพถ่ายอันนี้เมื่อโครงการนี้เข้ามาปั๊บเนี่ยเด็กๆจะได้ได้ได้พัฒนาสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาและเป็นประโยชน์เป็นอย่างยิ่ง
โดยกิจกรรมในครั้งนี้ เหล่าจิตอาสาได้ทุ่มเทความรู้ความสามารถ ทักษะองค์ความรู้ด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ฝึกทักษะทางด้านฟุตบอล ศิลปะการวาดภาพ ถ่ายภาพ รวมถึงการขับร้องบทเพลงอันไพเราะ ร่วมกับน้องๆที่เข้าร่วมกิจกรรม
ทุกๆที่ที่เราไทยเบฟนะคะเดินทางไปแล้วก็เอาชุมชนดีมีรอยยิ้มรวมไปถึงกิจกรรมดีๆอย่างเงี้ยไปลงพื้นที่เนี่ยทุกครั้งทีมงานก็จะรู้สึกดีทุกครั้งเพราะว่าเราจะได้เห็นรอยยิ้มได้เห็นเสียงหัวเราะได้เห็นความสุขของเด็กๆที่ได้รับจากกิจกรรมของเราเราก็รู้สึกมีความสุขไปด้วยเพราะว่าสิ่งที่เราให้จะช่วยเหมือนกับเป็นการจุดประกายให้เขาได้มองเห็นสิ่งที่เขาชอบหรือสิ่งที่เขาถนัดต่อไปในอนาคตค่ะ
ความสุขจากการที่ทำประโยชน์เพื่อผู้อื่น โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน คือความสุขอย่างแท้จริง จิตอาสาเหล่านี้พร้อมที่จะทำตามปณิธานที่ได้ตั้งใจไว้ และตั้งมั่นจะทำต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด
ดีใจค่ะ ดีใจที่มีกิจกรรมอย่างนี้มา แล้วก็เด็กๆก็จะได้มารวมกัน แล้วก็เล่นกิจกรรมค่ะ
ไทยเบฟขอบันทึก จิตอาสา โครงการชุมชนดีมีรอยยิ้มปีสอง เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน